ทิพยประกันชีวิตหลักประกันที่เคียงข้างคุณตลอดไปสถาบันประกันชีวิตชั้นนำของไทยมีความมั่นคงทางการเงินสูงสุดยึดมั่นการรักษาผลประโยชน์ของลูกค้าและองค์กรเป็นสำคัญ สำนักข่าวทั่วไทยวันพุธที่ สี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันที่ สี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยจัดการประกาศเกียรติคุณบุคลากรวงการฟุตบอล ห้า สาขาแรกประจำฤดูกาล สองพันยี่สิบสองทับยี่สิบสาม โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อประกาศเกียรติคุณแก่บุคลากรในวงการฟุตบอลด้านต่างๆเป็นประจำทุกปีหลังจากจบฤดูกาลแข่งขันโดยรางวัล President Award ยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสองทับยี่สิบสาม หรือรางวัลเกียรติยศจากนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ ได้แก่นายยุทธนาหยิมการุณอุปนายกสมาคมฝ่ายจัดการแข่งขันสำหรับคุณยุทธนาหยิมการุณอุปนายกสมาคมฝ่ายจัดการแข่งขัน ถือเป็นผู้มีส่วนสำคัญต่อวงการฟุตบอลไทยมาอย่างยาวนานทั้งในการบริหารสโมสรฟุตบอลคัสตอมยูไนเต็ดขณะที่ในการทำหน้าที่อุปนายกสมาคม ได้รับมอบหมายจากพลตำรวจเอกดอกเตอร์สมยศพุ่มพันธุ์ม่วงนายกสมาคม ให้กำกับดูแลสนับสนุนฟุตบอลชายทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี รุ่นอายุไม่เกิน สิบเก้า ปี และรุ่นอายุไม่เกิน สิบเจ็ด ปีนอกจากนี้ยังกำกับดูแลและสนับสนุนฟุตบอลทีมชาติไทยชุดเข้าร่วมการแข่งขันฟุตบอลรายการระดับนานาชาติ ทิพยประกันชีวิตร่วมสนับสนุนงานการกุศลเพื่อระดมทุนครั้งใหญ่ Hope for Hunger Charity Night Talk and Concert เพื่อช่วยเหลือภาวะขาดแคลนอาหารที่เกิดขึ้นจากภาวะโลกร้อนในประเทศเอธิโอเปีย เคนยา และโซมาเลีย ซึ่งปัจจุบันผู้คนกว่า ยี่สิบสาม ล้านคนในประเทศเอธิโอเปีย เคนยา และโซมาเลียกำลังขาดแคลนอาหารอย่างหนักต่อสู้กับความหิวโหยและการขาดแคลนแหล่งน้ำเด็กจำนวนมากตกอยู่ในภาวะทุพโภชนาการโดยมีคุณปราโมทพรหมวิเศษผู้ช่วยประธานเจ้าหน้าที่บริหารสายงานคณิตศาสตร์ประกันภัยเข้าร่วมงานแถลงข่าวการจัดงานณห้องมณฑาทิพย์หนึ่งโรงแรมอนันตาสยามกรุงเทพถนนราชดำริเมื่อวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา สี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กรุงเทพ ฟอร์จูนทาวน์ ไอ ที ไลฟ์สไตล์มอลล์ชั้นนำ ย่านพระรามเก้า ภายใต้การบริหารบริษัท ซี พี Land จำกัดมหาชนหรือ ซี พี Land จับมือไททันไคท์ทีมไทยแลนด์สร้างสีสันท้องฟ้าเหนือศูนย์การค้าฟอร์จูนทาวน์ยามเย็นกับการแสดงโชว์กองทัพว่าวถุงลมแฟนซียักษ์ในย่านใจกลางเมืองระหว่างวันที่ หกถึงแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กำหนดการสวดพระอภิธรรมศพคุณย่าสมทวินสุขวิมลอายุหนึ่งร้อยสี่ปีวันพุธที่สี่ตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาพิธีรดน้ำศพวันที่สี่ถึงแปดตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกเวลา สิบเก้านาฬิกาสวดพระอภิธรรมศพวันจันทร์ที่เก้าตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกเวลาจะแจ้งไปทราบอีกครั้งครับชาปนกิจศพณเมนวัดนครอินทร์เลขที่สามเจ็ดศูนย์หมู่หกถนนพิบูลสงครามตำบลสวนใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรี สำนักข่าวทั่วไทยขอร่วมแสดงความเสียใจด้วยครับ สนับสนุนโดย
หากคุณต้องการหาซื้อเพชรน้ำงามเพื่อคนที่คุณรักตรงมาที่ห้างเพชรหลีเสงบางลำพูเพชรน้ำงามและอัญมณีคุณภาพสูงรับประกันซื้อคืนบริหารงานโดยดรนฤมลสุรเสษฐ์ประธานหลีเสงกรุ๊ปดรพีรวัตรและดรทัชวินสุรเสษฐ์สองผู้บริหารหนุ่มใจดีให้การต้อนรับอย่างเป็นกันเองโทรศัพท์ศูนย์ สอง หก สอง เก้า หนึ่ง สี่ สี่ สี่
เปิดแล้วร้านหมูอินเทรนสาขาหนึ่งที่ห้างชัยแสงจังหวัดสิงห์บุรีสาขาสองที่ตลาดชัยโยจังหวัดอ่างทองและสาขาสามเปิดใหม่หน้าที่ว่าการอำเภอสรรบุรีจังหวัดชัยนาทร้านหมูอินเทรนตู้เย็นของชุมชนมีทั้งอาหารสดอาหารแห้งและผักนานาชนิดราคาถูกถูกสุขอนามัยไว้ให้บริการบริหารงานโดยคุณจิตตานันเทพแก้วประธานบริษัท เอ็ม ไอ ที Interfood จำกัด มาเพชรบูรณ์อย่าลืมแวะซื้อมะขามหวานไร่ชนิกาบึงสามพันมีมะขามแปรรูปหลากหลายชนิดเหมาะสำหรับเป็นของฝากมอบคนสำคัญที่คุณรักมีกาแฟสดไว้บริการอย่าลืมมาเพชรบูรณ์แวะไร่ชนิกาอำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์บริหารงานโดยคุณบุญเลิศพุทธเจริญโทรศัพท์ศูนย์ แปด สาม ห้า เก้า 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 สี่ ห้า หก